กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน เข้าสู่ช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง คือเก่าคือเดิม ตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้อง อยู่ตูบน้อยคือเก่าเนาะพี่น้อง จักสาวการ์ตูนเพิ่นสิเฮ็ดหยัง กดน้ำอยู่พี่น้อง จักสิเฮ็ดเมนูหยัง ลูกชายก็นอน ลูกชายเพิ่นหาก็นอนเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นแต่สาวการ์ตูนเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เมนูหยังกะ จักเฮ็ดหยัง จ่มผู้เดียวอยู่แวบๆอยู่
จ่มตามภาษาคนเฒ่านะพี่น้องเนาะ
จะเฮ็ดหยังกิน
ไปดีพี่น้อง
คือย่านาง ย่านางมันคือหยังบัด
ย่านางอ่อมหน่อไม้พี่น้อง เมนูของอ่อมหน่อไม้มื้อนี้
กำลังฟดพี่น้อง กำลังฟดได้ที่ หน่อไม้เฮาหาในกอ
มีแต่หน่อพี่น้องมื้อนี้นะ
มีแต่หน่อขาวมัน โอ้ย ชั่ว
ฝนตกแล้วหน่อขาวเกิด
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนนั้น ถ่ายเบิ่งตอนแกงเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง
ในตองปลาแดก
กำลังสิเอาปลาแดกลงไปพี่น้อง ปลาแดกตอน
พอบ่
แม่น พอแล้ว
เอาปลาเค็งมาได้
อาหารหลักเฮาพี่น้อง คือแกงหน่อไม้ ขาดบ่ได้คือแกงหน่อไม้พี่น้อง ผักหลายๆยุบคือสิแซ่บเนาะ
ขาดได้คือเก่าล่ะพี่น้อง คันบ่มีเนาะ
หน่อไม้ทงก็มี
หน่อไม้ทงบ่อยาก หาหน่อไม้ทงไว้ไปกินหน่อไม้สดเบิดปีเบิดแล้ง
นี่มันออกหมดปีหมดแล้งหน่อไม้สดก็
ปีหน้าบ่ได้กินได้แล้วปีหน้าเนี่ย
ก็ตัดออกแล้ว ตัดก่อนถิ่มเนาะ
น้อย พอน้องโชคตัดถิ่มแล้วก็แล้ว บ่ได้กิน บ่ได้กินก็ย่าแล้วพี่น้องเนาะ อดเอา กินยังแต่หน่อไม้แท้ หาเอาอยู่ห้วย
ใส่ข้าวเบือพี่น้อง นี่ข้าวเบือ แกงบ่ได้ใส่หยังดอกพี่น้อง บ่ได้ใส่แบบ
บ่ใส่ บ่
เครื่องหยัง ใส่แต่หน่อไม้อย่างเดียว
แกงหน่อไม้ คือเหม็นปลาแดกว่ะ โคตรปลาแดกเลยว่ะจ้า
จะบ่ได้เอาโสมมาใส่บ่
ใส่ ใส่ก็จังใส่ บ่ใส่มันสิได้ ขาดหอมก็บ่แซ่บแล้ว
เขียวอมทมอยู่พี่น้องเอ้ย
เขียวอมทุมบ่แม่นใบไม้
ใบไม้แล้วเนาะ ใบยะนางกับใบไม้คือเก่า
ตำบ่แหลกปานใดพี่น้องเอ้ย
ข้าวแห้ง หิวข้าวบ่
จักเป็นจังได เป็นทรงลงทรงเลงอยู่
เป็นสีเมื่อยๆบ่
เป็นสีลอยๆ สงสัยหิวข้าวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแขวน้ำเจ้าเด้
แกงหน่อไม้บ่ได้คันบ่ได้ยินเสียงขูดโคกแล้วบ่แม่นสาวการ์ตูนเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแขวเฮ็ดแขว
คันสาวการ์ตูนต้องขูดโคกดังปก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 จังสิแม่น
ขูดโคกไปดังโปกๆเนาะดังแก๊ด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 นะขูดโคก
ว่าแม่นบ่แม่นว่าเนาะ
แม่นต่ำนะสิดังโปกๆเนาะพี่น้อง
น่ากินฉุกๆเลยวันนี้
ใส่ผงนัวพี่น้องซ้อนหนึง เต็ม
พอแล้วสนิทก็แซ่บละ ถ้าขาดแป้งนัวคือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็แล้วแต่
ไปเอาส้มก่อนมาใส่ก่อน เอาผักคาลงไปใส่พี่น้องเอ้ย เก็บมาแต่ต้นใหม่ๆเนาะพี่น้อง
เก็บใหม่ๆแล้วบ่ทายให้เบิ่งก็สิเชื่อ
ไม่ได้ถ่ายเลยเนาะไม่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ปรุงบาดนี่พี่น้องเอ้ย ตัวไอ้คากะลีบาด หอมหุยๆผักคาใส่เลยพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้องกับปี้งอึ่งอ่างพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนเด้อตอนเที่ยงๆ กินเด้อกินเด้อข่อยอยู่นะ กินหมดฟ้าเด้
มีน้ำตามาโกะสกปะ
กินฟ้าเด้พี่น้องหิวข้าวเลย ขาคนเด้ ว้าย เขาคือบอกถึง
มีบ่ได้ดอก
กล้องก็เงียงจะบ่ตกบ่วะ ตกแล้วเนาะสบายดีพี่น้องสบายอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย ที่เขาให้ก่อน
ตายตายตายตรงนี้โอ้ เป็นโซโลเซเลงจังสีมันต้องเทิน
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆฮะ ยังขาวพี่น้อง เห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องมันอยากเสียงสะท้อนเลย มันจะนอขาวมันพี่น้อง มีผัก
ผักบ่มีนี่อยู่
มีผักกินกับพี่น้อง
บ่ได้ไปเอาผัก
บ่มี
เออไงหลังลืม
ปิ้งอึ่งนะพี่น้อง วันกินต้มมันกินปิ้ง
ไปดีพี่น้อง
กินปิ้งมัน
แกงหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง
ปิ้งอึ่งเข้ากันกับน้ำนะ
กินแกงหน่อไม้ก็ปิ้งอึ่งอ่างอึ่งอ่างคือดำแต่เนาะ คนปิ้งหรือจังขาวอยู่
ขอโทษขออภัยเด้อ ที่เพิ่นบ่กินอึ่งเนาะเบิ่งกัน บางคนเพิ่นบ่กินได้อึ่งกันเนาะคอมเมนต์มา แต่ว่าพี่ไม่อิหยังเกินว่าหยัง ไม่ดราม่านะเพิ่นว่าเราอะแต่พี่หยังละบ่ฮู้ เรานำบ่กินแต่เราบ่ดราม่า บางคนเป็นแบบว่าเพิ่น
เพิ่นบ่
บ่เคยมาหยัง บ่รังเกียจเนาะ แล้วมาแม่นบ่ บ่รังเกียจเฮากิน
อยู่บ่อนเพิ่นอยู่มันบ่เคยมี
บ่
คือกันกับเฮาแหละอันใดเฮาที่บ่เคยกินเฮาก็บ่กินจังซี้ มันเพิ่นคือกันแหละ
คือมันบ่กินกบกินเขียดเนาะ จะเบิ่งได้
เบิ่งได้บางคนก็มักเบิ่ง เพิ่นบ่กินแต่ว่าเพิ่นมักเบิ่งเฮากิน
แซ่บเลย
แซ่บจัง
แซ่บแกะมันต้มแกะแม่น
อู้อึ่งแม่ไข่มันก็สิพ่ออึ่งแม่ไข่ตัวเดียวเมื่อคืนนี่กินไปเก้าโตพี่น้อง
แซ่บ
ต้มอะ
แซ่บปี้งอึ่งนี่เหรอมันดี มันเข้ากันเนาะ
คือไข่เป็นแต่เป็นแตงเลยอู้ งามมันหน่อย
มันแอร์
ให้แอร์เนี่ย มีเสียงแน่
กินหัวมันจังแซ่บ
อือแม่ไข่เอาไว้ฮะ
เอาไปเป็นเนาะ
อืม
ปิ้งคักก็มันต้มบ่เป็นตะกินเนาะ
ใช่เออไข่นี่ แม่น
มันเป็นนุ่มมากนุ่มมากนะเวลาต้ม
ไข่ยังไม่กินได้ไข่ต้มหรอกค่ะ
มันปิ้งมันแห้งเนาะ ปิ้งอีกรอบนึง
แซ่บ นี่อีแหละ
มันบ่แห้ง
บัดนี้ที่จะดำเป็นท่านแล้วพี่น้อง ยิงดูปีนดีได้ก็แล้ว อืม ครับ แต่จังหน่อยคือบ่มักเลยอื่น ตะกี้
ข้อยกำลังสิถามเจ้า ตอนเจ้าเบิ่นกินหยังหยังว่าตอนยังบ่จะบ่มักตอนยัง
มักนอน บ่มักแห้งอะ
จักจัน เอาไปบ่มักบ่ได้มักกินไปมักหมด มาพี่น้อง
จักจันตะกี้ขอบ่กินนี่ได้คอมเมนต์ หักไปหาไปไปจังหน่อยค่ะ ที่จักจัน
บ้านนี้อิหยังก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ยบ่มักนะกินหมด เราจะบ่มีกิน
มันกินทุกอย่างมันหิวจัก หิวอาหาร
ขาดสารอาหารบ่
อืม
กินแต่แกงหน่อไม้ทุกมื้อ
ใช่ แกงหน่อไม้ทุกมื้อ นั่นตัวหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่ง เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง
หมดเดือนแล้ว
บ่ อาทิตย์หนึ่งเนาะ เฉลี่ย
แม่นอาทิตย์หนึ่งเลยอะ
จะบ่ฮอดดอกอาทิตย์หนึ่งกะว่าอยู่ นี่กะตัว 2 อาทิตย์ ไปแต่กินอยู่ไข่
ดีมันแต่
ไปแต่กินอยู่
เป็นเนี้ย
แซ่บเลยเนาะ
ไม่แซ่บกับป้าบ่ค่อยกิน
เข้าท่าดี แซ่บๆ พี่น้อง ปี้งอึ่งแม่ไข่กินกับแกงหน่อไม้เข้าเรื่องนะ เข้าท่าดี หน่อยโพดบาด แม่ไข่
ตัวนี้บ่ไข่หรอกเลย
หน่อยเนาะ
จะจ่อยเลย สมัยน้องหรือว่าเนาะ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องเว้ย มันหวานดี หน่อมัน หน่อขาวมัน
เฮ็ดเสียของบ่แท้ เบิ่ง เบิ่งว่าสิกินให้เบิ่ง
กินนาทีแล้ว
ก็บ่แล้วเนาะ คือกินนาที บีแตกตัวนี้
เนาะ มันจะขมหน่อยนึง น้องไล่ตา
บ่ได้หรอก ข้างหลังบ่
คักๆ แต่เขากินเพิ่มกันเนี่ย มันเข้ากันนะ จริงนี่เขากินแกงหน่อไม้เข้ากันอยู่เด้ แซ่บอยู่ นัวอยู่
อีกจักเดือนหนึ่งฝนตกอีก มันก็เยื่องอีก มันก็ได้นะ
โอ้ แต่เดือนหนึ่งพุ้น มันเป็นตกกาใช่ปะ
จะเฮ็ดนาอยู่บ่
บ่
เฮ็ดนาถึงไปครับ
บ่กินดอกเนาะ เฮ็ดที่เก่าแล้ว
ข่อยนี่ยังสองจิตสองใจเด้อข่อย
บ่เฮ็ดนา
ข่อยเมื่อย ไหนสิเลี้ยงลูก ไหนสิเฮ็ดนา เมื่อย
หรือสิกินข้าว
ซื้อเอา
หรือเอาเงินใช่ปะ
หาทำงานได้อเฮ้ย นั่งซื่อๆ กับไรเงิน แดงใส่หน้าแดงกระดูกก็แดง ทำที่ไข่อึ่งเหรอ แซ่บแห้ง
ก็หูท่าน ปกติให้แล้ว
มันตาหน่อยมี
แล้วมันก็หูได้คือแฮงมันหูเติม ปกติมันให้แล้วแต่ก็ หูลูกนะ
มันบ่อิ่ม
พ่อแม่เห็นเขาหู
ตัวเองอิ่มแล้วก็นอนตัวค่ะ ต้องอิ่มละ
เก็บ ภาพบรรยากาศจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี